สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคาดอกหนังปลากระเบน มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีมาก มาทุกรอบหมดทุกรอบ แต่ละรอบเนี่ยก็มีมาน้อยนะคะพี่ๆค่ะถ้ามีวัตถุดิบเนี่ยเราก็จะทยอยผลิตออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่างานตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันเท่มันสวยทรงมันดี แล้วที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็ถูกที่สุดด้วยนะคะตัวคาดอกที่เป็นหนังปลากระเบนแท้เนี่ยคือมันมีความแข็งแรงนะคะมันมีความสวยมันมีความโดดเด่นนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบจุของได้เยอะนะคะพี่ๆค่ะและในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นงานล็อตใหม่ทั้งหมดทุกใบนะคะงานแต่ละล็อตที่มาคือขายหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยแม้แต่ใบเดียวนี่คือล็อตใหม่ล่าสุดเอาละค่ะน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีแดงเข้มพี่ๆค่ะรุ่นนี้คือมันสวยมันเท่มันเฟี้ยวสำหรับคนที่ชอบแนวสปอร์ตแบบความสะดวกสบายความเท่เนี่ยความสวยความโดดเด่นความหรูตัวนี้ตอบโจทย์มากเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะตัวนี้ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะส่วนความกว้างด้านบนตรงนี้ค่ะจะอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะส่วนสูงของกระเป๋าจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะความหนาของกระเป๋าใบนี้จะอยู่ที่สามนิ้วนะคะพี่ๆคะ ให้ตายเถอะกระเป๋าหนังปลากระเบนเนี่ย ถ้าเป็นงานที่มีซิปเยอะขนาดนี้มีช่องแบบแล้วไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่มีต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทก็หาไม่ได้ แต่ราคาจากน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆขาหนังปลากระเบนแท้เนี่ย สุดแสนจะพิเศษราคาเท่าเดิมตัวนี้นะทั้งทั้งที่เป็นตัวที่ทำยากค่ะตัวที่ทำยากและค่าแรงสูงน้องเอ๋จัดให้ราคาพิเศษเท่าเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสีที่หนึ่งสีแดงเข้มพี่ๆขาน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมความงามใกล้ๆนะคะเห็นไหมอะไหล่สวยอะไหล่ตัวดีตัวหนาตัวแพงนะคะตัวซิปเนี่ยลูดลื่นนะคะแข็งแรงนะคะตัวซิปแล้วก็ตัวงานหนังตัวงานหนังปลากระเบนเม็ดไข่มุกคือโอ้โห โดดเด่นสวยแบบลอยทุกเม็ดเพราะว่าผ่านการ ฟอกมาอย่างดีเนี่ยสวยมากสีแดงไวดูช้าๆชัดๆค่ะจะได้เห็นเม็ดเม็ดไข่มุกของหนังปลากระเบนชัดๆนี่ค่ะดูความสวยใกล้ๆสีแดงสวยฉ่ำมากงานสวยงานใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยนะคะด้านหลังตรงนี้ก็จะผลิตจากหนังวัวแท้นะตัวสายสะพายเออตัวขออภัยค่ะตัวสายเข็มขัดเนี่ยปรับระดับได้แล้วตัวสายเข็มขัดเนี่ยพี่ๆคะเป็นสายผ้าคาดด้วยสายหนังตัวตัวสายผ้าเนี่ยต้องบอกเลยมันมีความสวยแล้วมันมีความร่วมสมัยมันมีความร่วมสมัยแล้วมันทำให้การใช้งานง่ายขึ้นเวลาปรับระดับเนี่ยตัวผ้าต้องยอมรับเลยว่าปรับระดับได้ง่ายขึ้นแล้วคาดหนังลงไปเพิ่มความเท่เพิ่มความหรูหรา หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอาล่ะเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูด้านในนะคะ คือตัวนี้จุของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ใส่กระเป๋าตังยาวยังได้เลยนะคะข้าวของเครื่องใช้เนี่ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ใส่ได้สบายซับในจะเป็นกำมะหยี่นะคะ ด้านหน้าก็จะมีช่องซิปนี่นี่นี่พี่ๆดูเห็นไหมช่องซิปช่องเล็กๆ ตรงนี้เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะสองข้างแล้วก็มีตรงกลางอืมนี่ค่ะ มีตรงกลาง น่ารักมากนี่ค่ะ ช่องใช้งานตรงกลางเห็นไหมคะน่ารักมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีแดงอืมสีแดงสด สีที่หนึ่งเป็นสีแดงเข้มนะคะ มาต่อกันที่สีที่สอง เดี๋ยวจะใช้งานแบบสะพายข้างให้ดูอ่ะพี่ๆค่ะคือตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ได้คาดอกเนี่ยเราใช้งานแบบสะพายข้างก็ได้ ใช้งานแบบสะพายข้างก็ได้เห็นไหมอย่างนี้ก็สวยอ่าสะพายข้างแบบนี้ก็สวยนะคะสีแดงสดพี่ๆขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะสีแดงสดค่ะดูอู้สวยมาก ให้ดู เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยมีพี่ๆถามหารุ่นนี้มาโดยตลอดและน้องเอ๋ก็ตอบข้อความว่าเออขออภัยค่ะสินค้าหมดชั่วคราวนะคะอันนี้ก็คือเข้ามาใหม่แล้วน้องเอ๋ก็นำมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมแล้วนะคะอ่าท่านไหนกำลังรออยู่ที่เคยถามเข้ามาก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทพี่ๆค่ะถูกมากงานสวยงานตัวนี้คือเท่ดีไซน์ตัวนี้คือเท่ปลากระเบนคาดอก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทหาไม่ได้แล้วค่ะต่อไป สวยมากสีเขียวอ่าน้องหญิงถือพี่ก่อน สีเขียวโอ้โหสีแบบ นี่ เนี่ยพี่ๆสีเขียวก็ใช้งานออกมาสวยเห็นไหม มันเป็นรุ่นที่แบบคุณผู้หญิงก็ใช้ได้คุณผู้ชายก็ใช้ได้ตัวสายปรับได้เลยตามรูปร่างเลยนะคะ คือแบบถ้าได้ใช้แล้วชอบเลยอย่างเงี้ยมันสะดวกมันเท่มันสวยมันคุ้มค่าจะซื้อไปใช้งานก็ คุ้มจะซื้อไปใช้งานก็คุ้มบอกเลยนะคะคือจะซื้อแบบนอกจากใช้งานแล้วเนี่ย เหมือนเครื่องประดับอะเอาไว้อวดไว้โชว์อะพี่ๆขาตัวนี้ได้เลยจริงๆนะสีเขียวค่ะโอ้โหสีเขียวใช้งานออกมาสวยค่ะดูสีเขียวใกล้ๆนะคะพี่ๆนี่น้องเอ๋ให้ดู โอ้โหเม็ดปลาสวยค่ะเม็ดปลาสวยมากเลยนี่เนี่ยเนี่ยหนังปลากระเบนนะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนี่คือแบบ ตัววัตถุดิบที่แข็งแรงทนทานที่สุดในโลกในบรรดาเครื่องหนังทั้งหมดนะคะในบรรดาเครื่องหนังทั้งหมดเนี่ยปลากระเบนแข็งแรงที่สุดแล้ว ทำยากที่สุดแล้วใช้เวลานานที่สุดแล้วนะมีความแข็งแรงมีความทนทานคุ้มค่าต่อการใช้งานอย่างแน่นอนโอ้โห สีเขียว สวยค่ะ สวยมาก ต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ดูสีต่อไป สี ดำว้าว สีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุด แต่เราก็ผลิตสีที่สวยและโดดเด่นมาให้พี่ๆได้ใช้งานเช่นเดียวกัน ถ้าพี่ๆท่านไหนต้องการสีที่สามารถใช้ได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสีนะคะ ก็ต้องเป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็ จะใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายอ่ะ อุ้ยพี่ๆดู สีดำเห็นไหมสีดำก็สวยและราคาดีมากราคาเบามาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆขาถ้าไม่เคยรู้จักกระเป๋าตัวนี้มาก่อนเลย ถ้าบอกว่าใบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็จะมีความรู้สึกว่าแพง แต่ถ้าพี่รู้จักหนังปลากระเบน ว่าจะต้องใช้เวลาฟอกอย่างน้อย สาม เดือน รวมระยะเวลาในการผลิตอย่างน้อยๆ สองถึงสาม เดือน ประมาณครึ่งปีเนี่ยกว่าจะคลอดออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยแล้วราคาบนห้างใบหนึ่ง กี่บาทอย่างเงี้ยพี่จะรู้เลยว่าราคาจากน้องเอ๋เนี่ยคือถูกที่สุดอย่างแน่นอนนะคะแค่เฉพาะกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆเนี่ยขึ้นห้างก็ฟาดเข้าไปใบละ สองพัน กว่าบาทแล้วค่ะพี่ๆค่ะไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็นใบใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีไม่มีพันต้นๆอย่างแน่นอน แต่ราคาจากน้องเอ๋สุดแสนพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีของแถมสวยๆให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมของแถมปังมากเอาจริงๆนะคะเฉพาะมูลค่าของแถมตัวเนี้ยขึ้นห้างไม่ต่ำกว่าใบละ สองพันห้าร้อย บาท ซองจดหมายหนังงูแท้สวยทำยากหายากด้วยค่ะ <coughs> สีดำค่ะพี่ๆค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ โอ้ โอ้โห งานดีนะงานดีงานสวยทรงสวยใช้งานดีรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าครบ ครบจริงๆสวยทันสมัย มีความเท่ เรื่องของใช้งานเรื่องของการใช้งานมีความโดดเด่นแข็งแรงทนทานครบจริงๆนะคะถ้าชอบเอ่อรุ่นนี้ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ